ปลาร้าบองเป็นไหหน่อย ป๊าด สุดยอดอีหลี
ขอบคุณนะคะ
ปลาทูเค็มจากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ มาเบิ่งครับพี่น้องว่าข้างในเป็นหยัง หลานกับป้าเพิ่นส่งมาให้ ย้านน้องบ่มีของกิน บ่มีแนวกินครับพี่น้อง ยุคนี้ไปไสก็บ่ได้ อิหยังป้า อุ้ย ปลาแห้ง
โอ้ ขอบคุณเด้อคุณป้า
โอ้ย กินได้เป็นเดือน 2 เดือนไปแล้วพี่น้อง เปิดเบิ่งป้า อิหยัง อ๋อ ดีเลยนะ บ่คันว่าจังซั่นมันสิมีกลิ่น คันของอิหยัง คือมาหลายขั้นตอน มาหลายชั้น แม่นน้ำพริกบ่ บ่แม่นปลาร้าสับบ่ป้า คักแน่นอน
โอ้ น้ำพริกคักๆ เลย จริงๆ ด้วย ขอบคุณนะคะคุณป้าค่ะ
ปลาร้าสับกับน้ำพริกหวานครับพี่น้อง ของฝากจากสุรินทร์ครับ
อันนี้ก็เป็นปลาร้า
อ้าว อันนั้นทั้งน้ำพริกกันเนาะ อันนั้นน้ำพริก อันนี้ มีแต่ของมักครับ ของอีสานบ้านเฮา กำลังมาฮอดหว่าง 5 โมงครับพี่น้อง ของฝากจากหลาน จากป้า จากสุรินทร์ ห่ออย่างดี แพ็คอย่างดี สั่นบ่ได้หรอก มันมีกลิ่น
ปลาร้าบอง
ใส่ป้ายกโชว์มึง
2 กิโลประมาณ
อู้ ปลาร้าสับ ยกสูงๆ นะป้า ปลาร้าบองเป็นไหหน่อย ป๊าด สุดยอดอีหลี
ขอบคุณนะคะ คุณป้า
ปลาร้าสับ ปลาร้าบองเป็นไหไปแล้วพี่น้อง ป๊าด บักไหน้อยตัวนี้ปลาร้าสับ เป็นห่วงน้อง ไปไสมาไสบ่ได้ครับพี่น้อง ตุนข้าวสารไว้สองกระสอบครับ ไปไสบ่ได้มีข้าวสารก็พอ นี่นะ ได้ของฝากมา ยกสูงๆ ป้า ปาด ปลาทูเค็ม ของแซ่บของมัก ปลาทูเค็มจากอำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ โอ้ สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณป้าคุณหลาน แกะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่ง ปลาร้าสับไหน้อยครับพี่น้อง สุดยอดอีหลี น้ำพริก น้ำพริกหวาน น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาป่น อันนี้ปลาแห้งครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอดเลย กินได้พุ้นละ เป็นปีพุ้นละพี่น้อง ปลาทูเค็ม ปลาทูหอม ปลาทูเค็มครับพี่น้อง ของฝากจากสุรินทร์ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณป้าคุณหลาน ขออยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัยครับผม